พระเอกชื่อดังล่าสุดน้ำหนักลดผอมลงจนหน้าเปลี่ยนไป เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างอ้นณศรันย์ จุมพลวิวัฒน์ ที่ตอนนี้ลุยงานเบื้องหลังนั่งแท่นเป็นหนึ่งในทีมบริหารซีรีส์วายแอบจองรัก และตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วได้หมดสัญญากับช่องเจ็ดตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ที่ผ่านมาสาเหตุที่ไม่ต่อสัญญาเพราะผมอยากทำอะไรที่ใหม่ๆล่าสุดอ้นณศรันย์ได้เปิดใจถึงเรื่องที่ช่วงนี้น่าดูเปลี่ยนไป ทำอะไรมาหรือเปล่า เจ้าตัวเผยว่า บ้า ผมแค่ผอมลงแล้วก็อยากกลับมาดูเหมือนคนอายุน้อยๆบ้าง ถามว่าทำตรงไหนเพิ่มไหมไม่ได้ทำจริงๆแค่ผอมลง แต่ว่ามี plan อยู่อุบไว้ก่อนว่าอยากทำอะไรผมเคยปรึกษากับผู้จัดการส่วนตัวไว้ แต่เรายังมีความกลัวว่าจะทำหรือไม่ทำดี อาจจะเป็นการเปลี่ยนโหงวเฮ้งของเราไปเลยหรือเปล่า สิ่งที่เรากลัวตอนนี้คือว่าถ้าทำแล้วดีก็ดีเลยใช่ไหม แล้วถ้าทำแล้วมันไม่ดีละจะยังไง ฉะนั้นต้องค่อยๆทำแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ